ใช้ธรรมะแก้โรคโควิด -19 ได้อย่างไร เราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อต่อต้านไวรัสโควิด -19 เป็นสิ่งที่ผิดค่ะ เราต้องไหว้เพื่อสำนึกผิด ในความผิดต่างๆและขอขมากรรม และต่อไป ให้เราตั้งปณิธานต่อไป ว่าเราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นต้น แล้วก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายคนและฝ่ายเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ท่านก็จะให้พร ขอให้สงบสุขกันนะ บัดนี้ผู้คนต่างๆก็สำนึกผิดกันแล้วนะ ศักดิ์สิทธิ์แปลว่า ทำเหตุให้พร้อมถึงวาระ แห่งสัปปายะธรรมนั้นๆทำเหตุให้ถึงพร้อมสัปปายะ แห่งวาระธรรมนั้นๆผู้ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือผู้ที่มีปัญญาที่รู้ ถึงเหตุแห่งพร้อมสัปปายะ ของภาวะธรรมนั้นๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าสิ่งที่เป็นพลังงานอยู่ในธรรมชาติ ซึ่งเป็นพลังที่ดำรง ให้ธรรมชาติดำรงรักษาอยู่ได้ อยู่รอดและอยู่ดี เราไปขอพึ่งพลังตรงนี้ เหมือนกับไฟเราไม่เพียงพอ เราก็ไปเสียบหม้อแบตเตอรี่ใหญ่ที่มีไฟพร้อม กรรมดลบันดาลภาวะอย่างนี้จริงๆแล้ว โรคไวรัสโควิด -19 อยู่บนพื้นโลกนี้ยาวนานกว่าเราอีก เพียงแต่โรคนี้ ไม่สำแดงฤทธิเดชเท่านั้นเอง แต่เวลามวลมนุษย์ไปทำผิด กรรมไปเร้าไปให้เขาเกิดเป็นปัญหา วิธีแก้ก็คือให้สำนึกผิดขอขมา และขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไกล่เกลี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้พร อ๋อ บัดนี้มนุษย์สำนึกผิดแล้วเนาะ เขาสำนึกผิดแล้ว อโหสิกัน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่จะมาไกล่เกลี่ย ถ้าเรานับถือศาสนาก็ต้องถือองค์สูงสุดของศาสนานั้น ขอบารมีท่านช่วยไกล่เกลี่ย สมมติว่าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธ ก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วยไกล่เกลี่ย ถ้านับถือศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ก็จะขอบารมีพระพรหมช่วยไกล่เกลี่ย ถ้านับถือศาสนาคริสต์ ก็จะขอบารมีพระเยซูคริสต์ช่วยไกล่เกลี่ย ถ้านับถือศาสนาอิสลาม ก็จะขอบารมีพระอัลเลาะห์ช่วยไกล่เกลี่ย อโหสิธรรมะข้อเดียวช่วยโลกให้ปลอดภัย อโหสิจะช่วยโลกนี้ให้ปลอดภัยได้อย่างไร สมมติว่าโรคไวรัสโควิด -19 เข้าไปสู่ร่างกายเรา แค่เข้าไปเยี่ยมแล้วก็ออกมานี่แหละ อโหสิไหม และเวลานี้คนที่เป็นโรคไวรัสโควิด -19 เท่าไหร่กันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตัวอย่างว่ามวลมนุษยชาติ รู้จักสำนึกหรือไม่ ถ้าหากว่าไวรัสโควิดแค้นแสดงว่าตายหมด ก็ในเมื่อไวรัสโควิดเข้าไปสู่ร่างกายแล้วแต่ทำไมบางคนถึงไม่ตาย สำนึกกรรมแล้วเรายอมรับผิดขอขมากรรม แล้วอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เราก็อยู่ร่วมกันได้ อโหสิกรรมแล้วก็จะเอื้อเอื้อกัน ก็จะไม่รุนแรงทุกอย่างก็สันติ เดี๋ยวนี้ในโซเชียลมีเดียหรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ บางเว็บก็มีแต่ไร้สาระ มีแต่การเพิ่มความเครียดแค้นกัน ก็จะเป็นการเข้าข่ายสายมาร และมารก็ต้องการเป็นอย่างนี้ เพื่อเข้าสู่กาลยุค ฉะนั้นกลุ่มพวกที่มีปัญญา ควรจะโพสต์อย่างนี้บ้าง ไม่ใช่โพสต์แต่ไปซ้ำเติมกันเครียดแค้นกัน ทุกศาสนาทำได้หมด ถ้าเราสำนึกผิด เราควรขอขมาต่อธรรมชาติ หรือต่อเชื้อโรคโควิด เชื้อโรคโควิดใช่อยู่ในธรรมชาติไหม หรือเขาเกิดมาเองได้ แล้วใครเป็นพ่อแม่ของโควิด ก็คือธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราไปขอขมาพ่อแม่ แล้วลูกจะยอมไหม ลูกก็ต้องยอม แต่ถ้าลูกดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ล่ะ แล้วธรรมชาติเขาเปลี่ยนแปลง แล้วลูกจะอยู่ได้ไหม ก็ไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ได้แสดงว่าเขาเป็นอมตะ ไม่มีอะไรที่จะทำเขาได้ โควิดมาเจอแอลกอฮอล์ที่หนึ่งก็วิ่งหนี วิ่งแจ้นแล้ว เจอความร้อนทีหนึ่งก็ไม่อยากอยู่แล้ว ถ้าธรรมชาติเปลี่ยนมาเป็นร้อนจัดๆ 5 วันโรคก็ตายหมด นี่แหละจะเหนือธรรมได้ยังไง ไม่มีทางหรอกคุณเก่งแค่ไหน เหนือแค่ไหนก็ไม่มีทางเหนือธรรม ต้องจำคำนี้ ไม่ว่ามารหรือเทพ องค์ไหนก็เหนือธรรมไม่ได้ แล้วสวดมนต์ไล่โควิดล่ะ ถูกต้องไหม ต้องตั้งฐานจิตให้ถูกต้อง เราสวดมนต์เพื่อสำนึกผิดค่ะ ไม่ใช่สวดมนต์เพื่อจะไปไล่เขา เราไปไล่เขา เขาก็ยิ่งต่อต้านแรง เหมือนกับเราเปิดศึก เอาทหารไปปราบเขา เขาก็จะยิ่งต่อสู้ ใจก็ยิ่งหดเหี้ยมขึ้น รุนแรงมากขึ้น ถ้างั้นเราจะใช้คำว่าสวดมนต์เพื่อเมตตาต่อกันอย่างนี้จะได้ไหม ก็ไม่ได้ สวดมนต์เพื่อสำนึกผิดให้อภัยต่อกัน ถ้าหากว่าเราจะสำนึกผิดขอขมาต่อธรรมชาติรวมทั้งหมด หรือธรรมชาติสายไหน คำว่าธรรมชาตินี้รวมหมดทุกสายค่ะ ฉะนั้นเราจะทำสายไหนก็อยู่ในธรรมชาติ นี่แหละ การแก้ไขอย่างถูกต้องในธรรมตามหลักธรรม ประเทศจีนบอกว่าตอนนี้ เขาแก้ไขวิกฤตโรคโควิดสำเร็จแล้วใช่ไหม ใช่ อีกเดือนหนึ่งจะมีเชื้อโรคอีกตัวหนึ่งได้ไหม ก็ได้ อาจจะไม่ชื่อโควิดก็ได้ ชื่ออื่น มันมาไม่มีจบหรอก ถ้าเราไม่มีการสำนึกต่อธรรมชาติ เราสำนึกทำไม เราสำนึกเพื่อแก้เหตุ และผลก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่สำนึกไม่แก้เหตุ เราก็จะต้องมีเชื้อโรค มีปัญหาอยู่เรื่อยๆ ทำไมต้องทำอย่างนี้ ก็เพราะว่าเราแก้เหตุแห่งความเกิด พอเราแก้เหตุแห่งการเกิดได้แล้ว ผลก็ต้องเปลี่ยนไป แก้เหตุ เหตุตรงนั้นคือเหตุอะไร เหตุที่ทำให้มันเกิดเชื้อโรคโควิด เพราะเราไปทำลายธรรมชาติต่างๆ เช่นโลกร้อน เพราะว่าเราไปทำลายป่าไม้ ตัดต้นไม้เยอะแยะมากมาย ทำลายผืนป่า ทำต้นไม้เสีย แล้วจะไม่ทำให้โลกร้อนได้ยังไง เวลานี้มีควันเยอะแยะ เพราะเราจุดไฟเผาป่าเผาไร่ เผานา ถ้าเราหยุดเผาจะมีควันตรงไหน สิ่งที่เราทำลายธรรมชาติที่ใหญ่ๆ ก็คือเราทำลายตัวเอง ทำลายบุคคลด้วยกัน เพราะเราแข่งแย่งกัน เกิดความละโมบ และจุดใหญ่ที่สุดเลยก็คือ การทำลายตัวเองด้วยวิธีการละโมบ เอาจิตวิญญาณให้กับมารให้กับซาตาน ให้กับฝ่ายทางจิต ให้กับทางอธรรม ถ้าทุกคนสำนึกอยู่ในธรรม มันจะก่ออธรรมได้ยังไง ถ้าเราจะตัดต้นไม้ ถ้าเราสำนึก เราจะกล้าทำอย่างนั้นหรือ มีแต่ความละโมบ ได้แต่เอา ได้แต่เอา จุดที่สำคัญที่สุด คือเราไปเชื่อฟัง สังเวยจิตวิญญาณตัวเองด้วยความละโมบ ความละโมบคือความโลภอย่างแรงกล้า จ้องจะเอา ไม่เลือกว่าควรไม่ควร ใช้เล่ห์เพทุบายทุกวิถีทาง ที่จะไปครอบครอง สนองตัณหาเป็นประตูนำไปสู่นรก ความชิบหาย เวลานี้ที่ทำลายโลกก็คือความละโมบ เวลานี้จะแก้ไขก็ต้องแก้ไขที่ความละโมบ ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเชื้อโรคไวรัสโควิดหายไปแล้ว เชื้อโรคใหม่ก็จะมาอีกตัวก็ได้ และจะมาหนักขึ้นเรื่อยๆ ต้นเหตุมาจากคนนี้เอง เพราะว่าเราไปหลงตัวละโมบ เอาจิตวิญญาณของเราไปสังเวยตัวละโมบ พอเรามีจิตละโมบ ทางฝ่ายที่ไม่ดีก็จะมาทุกตัวเลย พวกที่เป็นนักการศาสนาทั้งหลาย ถูกความละโมบครอบงำทั้งนั้น เช่นสายกูต้องยิ่งใหญ่ สายกูต้องมีศาสนิกเยอะกว่า สายกูต้องแน่กว่า นี่ไม่ใช่ความละโมบหรือ ถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ยอมร่วมมือกัน เพราะความละโมบกีดขวางไว้ ถ้าเราไม่มีฐานจิตที่กล่าวมานี้ จะไปประกอบพิธีหรือสวดมนต์ก็จะช่วยมารทั้งนั้น เพราะยุฝ่ายนั้นให้มีข้ออ้างต่อสู้แรงขึ้นแรงขึ้น ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แรงขึ้น เดี๋ยวถ้าอีก3 เดือนมีตัวใหม่มาแรงกว่าเดิม เราจะทำยังไง ในเมื่อเรามีระเบิดปรมาณู ทางโน้นก็มีระเบิดไฮโดรเจน คุณมีระเบิดไฮโดรเจน ฉันมีเหนือกว่า แล้วโลกเราจะไปเหลือเหรอ เราทำโลกให้เป็นสนามรบ แล้วโลกเราจะเหลือเหรอ เวลานี้คุณจะทำโลกนี้ให้เป็นสนามรบ เราจะไปเหลืออะไร เราจะต้องยุติการรบกัน อย่างน้อย ก็ยังมีสถานที่ที่จะมาสืบพันธุ์กันต่อไป ไม่เช่นนั้นโลกจะพังกันทั้งโลก ไกลทำลายโลก ก็คือตัวพวกเราเอง ถ้าเวลานี้มวลมนุษยชาติ เอาแต่เป็นศัตรูกัน จะมาอีกตัวหนึ่งแรงกว่านี้อีก ที่เขาพูดไม่ใช่ว่าไม่จริง แต่เป็นตัวที่อันตรายอีก3ตัว ที่กำลังรออยู่ ปีนี้ไม่ใช่เล่นเบาๆ นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองค่ะ ระวังตัวหนึ่ง ตัวนี้อันตรายมาก ถ้ามาถึงจุดนั้นได้ จะมีของมาชนโลกเช่นอุกกาบาต มาชนโลกจะถึงกับครึ่งโลกเลย มืดครึ่งโลก ไขความค่ะ อโหสิกรรมคือเคลียร์เหตุแล้ว แล้วเขาไม่เอาเรื่อง และคนทั่วไปคิดว่า ยุติธรรมจะต้องเอาคืน จะต้องทำให้เขาเสียหาย อย่างนี้ไม่ยุติธรรม การแก้แค้นเพื่อมาเรียกร้องความยุติธรรม อย่างนี้ถูกไหม พูดอย่างนี้เป็นอยุติธรรมค่ะ เป็นการเอายุติธรรมมาหลอก เราจะไปแก้แค้น ไม่ใช่ว่าไปทำร้ายเขาก่อนนี่ เพียงแต่เอาคืน เราไม่ได้ไปแก้แค้น แต่เราต้องการความยุติธรรม อย่างนี้เป็นการถูกหลอกไหมล่ะ ก็ต้องถูกหลอกไปอีกแหละ เพราะว่าไปแปลงคำว่ายุติธรรม ผิดเพี้ยนไปนั่นเอง การยุติธรรมก็คือ ไม่ไปทำต่อ ก็ในเมื่อไม่ดีแล้วเราจะไปทำต่อกันทำไม ถ้าทำต่อก็ไม่มีทางยุติ ก็ต้องจองเวรจองกรรมกันไปเรื่อยๆ มันยุติตรงไหน คำว่ายุติก็คืออโหสิ ยุติธรรม ธรรมที่ให้เกิดการยุติ คืออโหสิ ก็ไม่ต้องเจอ ไม่จองเวรกันต่อไป พอเรายุติ เราก็จะมีศีล ศีลก็คือปกติในภาวะธรรมนั้น เราทำดีในภาวะธรรมนี้ ก็ต้องได้ผลดี นี่แหละ ยุติธรรมไหม พอเรายุติธรรมก็จะให้สิ่งดีๆแก่เรา ถ้าเราไม่อโหสิ ก็จะเป็นการจองเวรไปเรื่อยๆ แล้วจะไปยุติธรรมตรงไหนกัน เราจองเวร เราก็ต้องผิดศีลนี่นะ ในธรรมเราผิดศีล เราก็โดนไปเรื่อยๆ โดนไปโดนมา อย่างนี้แหละ ไม่ปกติในศีล